ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจเด เดอะวายโหดดิบดุเถื่อน ไอ้ไอ้ควชาไม่ฟังแห่งจริงใจเลย
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
และนี่คือ Whatever Whatever นะฮะ จากพี่เกลือกิตินะครับ featuring กับชินชินวุฒินั่นเองอ่า ก่อนหน้านี้นะฮะยังมีผลงานนะฮะเป็นซิงเกิลล่าสุดนะฮะจากเนโกจัมนะครับไม่รักจำได้นั่นเองนะครับ สวัสดีฮะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมัน อยู่กับผมนะฮะดีเจอ้นแล้วก็ดีเจเดย์นั่นเองนะครับก็เรียกว่าเกิดนี้ก็ให้ฟังกันก่อนสองเพลงแล้วกันนะฮะคาดว่าโอ้วันนี้คงเป็นเช้าที่สดใสสำหรับหลายหลายคนเลย ตอนนี้ก็บ่ายแล้วจะมาเช้าอะไรนะฮะอ่ะวันนี้ก็เริ่มต้นวันทำงานนะครับของสัปดาห์นี้นะฮะหลังจากที่เมื่อวานนะครับหลายคนเองก็คงได้ไปปฏิบัติเรียกว่ากิจกรรมทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวนะฮะในทางศาสนานั่นเองนะครับเมื่อวานเองผมเองก็ได้ได้มีโอกาสด้วยนะได้ไปอ่าเวียนเทียนที่วัดแถวบ้านนะครับก็เป็นการรวมตัวกันของครอบครัวที่เรียกว่าครบถ้วนทั่วหน้าเลยนะฮะดีใจมาก หลังจากที่เราไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับเรียกว่าเป็น วันหยุดเนี่ยจริงๆเป็นกิจกรรมที่สำคัญนะทำให้เราได้มาเจอหน้าพร้อมเพรียงกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เรียกว่าโอกาสที่เราได้เจอกันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าเราด้วยความที่เราโตขึ้นเรามีงานที่ต้องทำบ้างหรืออะไรอย่างนี้มีภารกิจที่ต้องไปรับผิดชอบนะฮะหลังจากที่ตอนเด็กๆเนี่ยเราจะจะอยู่ด้วยกันครอบครัวครบหน้าตลอดเวลาเลยแต่พอโตขึ้นมาก็จะ เหมือนเริ่มเริ่มห่างเหินนะฮะเออนะก็จะเป็นช่วงโอกาสดีๆที่เราจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆละกันนะครับเอาละฮะตอนนี้ต่อไปผมมีเพลงนะครับจากสามบาทห้าสิบมาให้ฟังกันต่อนะครับซึ่งเพลงนี้ต้องบอกว่าผมฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าติดหูมากเลยนะฮะแล้วตอนนี้ก็อยู่บน Seed Chart Top ยี่สิบของเรามายาวนานทีเดียวนะฮะถึงห้าสัปดาห์ก็คือปฏิดับนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีผลงานเพลงนะฮะจาก Olive นะฮะแฟนน่ารักนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะอยากฟังเพลงอะไร สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
นี่ Call me baby ครับ
เย่พอมีเบบี้นะ
ใช่
เออนะฮะ
ไม่ใช่ baby Call me maybe
<laughs> เออ
นะฮะ
นะฮะก่อนหน้านี้ก็ยังมีแฟนน่ารักที่บอกไปแล้วเป็นซิงเกิลล่าสุดนะฮะจาก Olive นั่นเองนะครับ
ถูกต้องบาริดับด้วยจากสามบาทห้าสิบอันดับที่ สิบหก ใน Seed Chart Top ยี่สิบ สวัสดีชาว Seed ด้วย
สวัสดีครับ เมื่อกี้ตกใจมากนะพี่อยู่มีอ่าเรียกว่า
ว่า
เราพอเดินขึ้นมาเฮ้ยรถคุณถูกรถชนน่ะ
ครับ ผมเนี่ยแหละบอกคุณ
เออนะ
ไม่ต้องเป็นรปภละ
นั่นแหละเออตกใจเหมือนกัน
จริงๆผิดนะฮะดีเจเทมนะฮะถ้าฟังอยู่ดีเจเทมก็นะไปเลื่อนรถด้วยนะฮะ
ครับ นะครับ
จอดขวางชาวบ้านเขาแล้วยังดึงเบรกมืออีกตั้งหาก
อ่า
ช่วยกันนะไปเลื่อนรถด้วย
ชัดเจนเลยนะครับออกสื่อเลย
เอาละครับมาถึงหนึ่งช่วงของเราตอนนี้ดีกว่านะครับกับ
<laughs> ครับ
Seed Best Seller ครับ
อืม
คุณผู้ฟังแล้วก็ดีเจอ้นเนี่ยเคยไหมฮะตอนที่เล่นอินเทอร์เน็ตที่ใช้ใช้กันเนี่ยนะฮะอัปโหลดก็ไม่ค่อยได้
ครับ เคยเคย เออ
ดาวน์โหลดก็ไม่ค่อยดี
ครับ
ผมบอกเลยนะครับปัญหาเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับผมเพราะว่า
ทำไมครับพี่
เราใช้ Tree Broadband ครับ
โอ้โห
รวมไปถึงชาว Seed ทุกคนที่ใช้ Tree Broadband นี่ไม่เคยเกิดปัญหาแบบนี้แน่นอนเพราะว่า
ฮะ
Tree Broadband เนี่ยนะครับเพิ่มคุณค่าให้กับลูกค้าในราคาเดิมครับใครที่ยังไม่ลองใช้ผมว่าช้าไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราสองคนเนี่ยจะมาแนะนำรายละเอียดกันนะครับรับรองว่าน่าสนใจมากขึ้นแน่นอน
อืม อ่า อืม อืม ครับผมแต่แน่นอนนะตอนนี้สำหรับใครนะฮะที่อยากได้ของรางวัลนะครับจาก Tree Broadband เป็นมูลค่าอ่าแปดร้อยบาทไม่ใช่สามสิเออไม่ยากเลยนะฮะแค่จำโค้ดนี้ไว้ดีๆจำดีๆนะจ๊ะ Tree Broadband เพิ่มคุณค่าให้ลูกค้าในราคาเดิมแล้วก็โทรมาเลยนะฮะที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับแล้วหลังเบรกมาร่วมสนุกกันครับ อย่างที่พวกเรานะฮะได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงที่แล้วแล้วนะครับว่าจะมาแนะนำนะฮะความแรงของอินเทอร์เน็ตนะครับที่ให้บริการได้จริงหลากหลายความเร็วนะฮะเริ่มต้นที่หกเมกนะครับจนถึงยี่สิบเมกนะครับโดยที่ราคาเริ่มต้นที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนั่นเอง
ครับผม
นะฮะ
เรียกได้ว่านะฮะ Tree Broadband นะครับอินเทอร์เน็ตและ Tree Broadband Wi-Fi เนี่ยเน็ตแรงไร้สายนะฮะเล่นได้ไม่อั้นกว่า ห้าหมื่น จุดทั่วประเทศนะครับเราก็เพิ่มคุณค่าให้กับลูกค้า
อืม
Tree Broadband ในราคาเดิมคุณค่ามากขึ้นครับดีแน่นอนเลยครับ
ครับ อืมเรียกว่าสำหรับชาว Seed นะฮะคนไหนที่อยากรู้นะฮะว่าอินเทอร์เน็ตแรงและให้ได้จริงเป็นยังไงนะฮะสามารถสอบถามได้เลยนะฮะที่ Tree Broadband Shop นะครับทั่วประเทศหรือโทรหนึ่งห้าสามศูนย์นั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมมีของรางวัลมูลค่าแปดร้อยบาทนะครับจาก Tree Broadband นะฮะมอบคุณค่าให้กับลูกค้าในราคาเดิมคุณค่ามากขึ้นดีแน่นอนนะครับตอนนี้สายหน้าใหม่ของเราพร้อมแล้วคุยกับเขาเลย สวัสดีครับคุณแฟต
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
<laughs> ทำไมอะพี่
ผมอยากจะถามว่าคุณแฟตเนี่ย
เออ
แฟตจริงหรือเปล่าครับ
เออ
อ้าวเงียบเลย
อ้าว
ค่ะ บอกโค้ดเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
อ๋อเขาบอกบอกโค้ดเลยนะคะ
อ๋อบอกโค้ดเลยนะฮะ
บอกโค้ดเลยไหม
เอาเลยครับผม
ค่ะ Tree Broadband เพิ่มคุณค่าให้ลูกค้าในราคาเดิมค่ะ
ยินดีด้วยนะครับคุณแฟต
ค่ะ
เป๊ะเลยนะฮะ
เป๊ะมาก
ค่ะ
เออขอบคุณนะครับคุณแฟตรับไปเลยนะฮะกับของรางวัลมูลค่าแปดร้อยบาทนะครับจาก Tree Broadband นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณแฟตก็จะโกรธเราไหมอะ
<laughs>
โอเคยังไงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับ Tree Broadband เพิ่มคุณค่าให้ลูกค้าในราคาเดิมคุณค่ามากขึ้นดีแน่นอนโทรหนึ่งห้าสามศูนย์
ครับผม มาแจกของกันบ้างดีกว่านะครับกับช่วงนี้เลยนะครับกับ Seed Hula Hook นั่นเองนะฮะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษนะครับที่จะเปิดให้กับนักสะสม Seed Collection มาร่วมสนุกกันแบบง่ายๆเลยนะครับ
ครับผม
อืมเราจะเปิดฮุกสั้นๆให้ฟังนะฮะแล้วก็ทายชื่อศิลปินมานะฮะที่
ใช่
ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม ถ้าเกิดว่าคนที่โทรมาทายไม่ถูกนะครับก็จะตกเป็นของ สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า นั่นเอง
ถูกต้องเรามีของมาแจกนั่นคือ Seed World Share นั่นเองใครที่อยากจะได้เก้าอี้ไซส์มินิที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลแทนที่เก้าอี้พลาสติก
อือหือ
แล้วก็กติกาง่ายอย่างที่ดีเจอ้นบอกไป
ครับผม
ตอบให้ถูกว่าเพลงนี้เป็นของใคร
โอ้โหแทบจะปลิวเลยทีเดียวนะฮะเสียงเคลิ้มมากเลยง่ายมาก
ถูกต้อง
นะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับกับ สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า หลังเบรกนะฮะเจอกันได้เลย
มาถึงช่วงนี้ Seed ฮูล่าฮุกกันแล้วนะครับกติกาง่ายๆที่เราได้บอกไปถ้าหน้าไมค์ตอบถูกรับของรางวัลไปเลยแต่ถ้าตอบผิดก็
อืม
เอส เอ็ม เอส แรกที่ส่งเข้ามาตอบถูกก็รับของรางวัลของเราไปตอนนี้หน้าไมค์มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อคุณ
สวัสดีแววดาวค่ะ
อืม
คุณแววดาวฮะ
แววดาวครับ
ค่ะ
อ่าคุณแววดาวครับตอบได้ไหมครับ
เจนนิเฟอร์คิมค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
มั่นใจขนาดนี้
เออ
ยินดีด้วยนะครับ
ครับผมรับไปเลยนะฮะกับ
ค่ะ
Seed Collection ประจำเดือนนี้ของเรานะครับก็คือ Seed World Share นั่นเองนะครับคุณแววดาว
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อืมนี่นะฮะเป็น
นี่รับไปง่ายๆเลยนะฮะ
ง่ายๆแค่นี้เองนะ
ยังไม่ทันยังไม่ทันฟังเพลงตัวอย่างเลย
กะกะจะถามว่าได้ไหม
เออ
ไม่แน่ใจผมก็กะจะเปิดให้ฟังอีกที
ที่ตอบเลย นะ
แม่ตอบได้เลยก็รับของรางวัลของเราไปเลยทาง เอส เอส ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ
ครับผมส่วนช่วงนี้นะฮะขอขอบคุณด้วยนะครับกับ True Move H นะฮะแล้วก็ชั่วโมงหน้ายังอยู่กับผมพวกเราสองคนแน่นอน
ครับผม
นะครับ ดี เจ เด แล้วก็ ดีเจโอนั่นเองนะครับ
ที่ขึ้น Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจเด The Wild โหดดิบดุเถื่อนไอ้ไอ้ควช้าไม่ฟังแห่งจริงใจเลย
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
เอาละครับกลับมา Seed กันต่อนะครับยังคงอยู่กับเราสองคนแต่ว่าตอนนี้ครับต้นชั่วโมงผมมีเรื่องดีๆ
ครับ อืม
ชาว Seed คนไหนที่เป็นสาวกของห้าหนุ่มร็อกแบนด์เกาหลี เอฟ ที Island ต้องฟังทางนี้เลยนะครับเพราะว่าทั้งห้าหนุ่มเนี่ยเขากำลังจะมาระเบิดความมันแบบเต็มรูปแบบกันถึงเมืองไทยครับกับคอนเสิร์ต
อ่าฮะ อือหือ
สองพันสิบสอง นะครับ เอฟ ที Island Concert Play เอฟ ที Island in Bangkok นั่นเองครับ
อื้อหือเรียกว่าหลังจากที่ทั้งห้าหนุ่มนะฮะอย่างชเวจงฮุน อีฮงกี อีแจจิน ซงซึงฮยอน และก็ชเวมินฮวานะฮะโอ้โหแต่ละคนเรียกยากจริงๆอ่ะได้ส่งคลิปทักทายนะเรียกว่าเรียกเสียงกรี๊ดนะฮะจากแฟนๆกันไปแล้วล่าสุดนะฮะทั้งห้าหนุ่มนะครับยังได้ส่งมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่นะครับอย่างเซอรี่มาเรียกน้ำย่อยนะครับให้ชุ่มชื่นหัวใจกันอีกด้วย
อืม
นะครับซึ่งครั้งนี้นะฮะคอนเสิร์ตเนี่ยในครั้งนี้ต้องบอกว่า ห้าหนุ่มเขาแอบกระซิบมาด้วยนะ บอกว่าพวกเขาจะมาปล่อยของนะให้แฟนๆชาวไทยได้มันกันอย่างจุใจอย่างแน่นอน พร้อมเซอร์ไพรส์นะครับจากสุดพิเศษเลยนะฮะจากห้าหนุ่มคนนี้ฮะซึ่งคอนเสิร์ตจะจัดขึ้นนะฮะแน่นอนครับในวันเสาร์ที่ เก้า มิถุนายนนี้นะครับที่ Thunderdome เมืองทองธานี
ครับผมก็สามารถหาซื้อบัตรกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ ราคาบัตรก็จะมี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย และก็ สี่พันห้าร้อย ครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยในส่วนของผังที่นั่งและขั้นตอนการจองบัตรต่างๆก็คลิกไปได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash feothai หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟโอ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นั่นเองนะครับ เฟโอ ก็สะกดง่ายๆครับ F E O H นั่นเองนะครับ
อืมนะฮะแล้วก็ใครนะฮะที่เรียกว่าพลาดโอกาสนะฮะไปร่วม Meet and Greet นะฮะกับห้าหนุ่ม เอฟ ที Island นะฮะก็ไม่ต้องเสียใจนะครับแม้จะไม่ได้ Meet and Greet นะครับแต่เราก็ยังมีบัตรคอนเสิร์ตมาแจกกันอยู่ นะใครที่อยากได้นะฮะกติกาของเราก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่คุณติดตามฟัง Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ของเราทั้งวันเลยนะฮะเมื่อไหร่ที่คุณได้ยินเพลงของ เอฟ ที Island นะฮะก็ให้ส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำว่า เอฟ ที Iceland เป็นภาษาอังกฤษนะฮะตามด้วยชื่อและก็นามสกุลนะครับมาที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับใครที่หูดีมือไวส่งมาก่อนนะฮะส่งข้อความแรกนะฮะก็รับไปเลยนะครับคนละสองใบง่ายมากนะฮะให้ได้ไปกรี๊ดติดขอบเวทีกันเลยนั่นเองนะครับยังไงก็ไปติดตามดูแล้วกันคาดว่าอีกไม่นานน่าจะเปิดหรือเปล่าหรือว่าอีกสองชั่วโมงหรือเปล่าไม่รู้ไม่บอกติดตามทั้งวันละกันนะครับแต่ช่วงนี้นะฮะต้นชั่วโมงผมมีเพลงเพราะๆนะฮะจากโอ้โหเป็นซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับของหนุ่มซูเปอร์สตาร์คนนี้เลยนะฮะบี้สุกฤษฎิ์นั่นเองนะฮะกับรักจับใจแล้วก็ยังมีผลงานเพลงจาก ไอซ์ รันยู นะครับเพลงนี้ฮิตติดหูมากอยู่บนเคยอยู่บน Seed Chart Top ยี่สิบของเราด้วยก็คืออย่าไว้ใจความเหงานั่นเองนะครับเหมือนเดิมเลยอยากฟังเพลงอะไร สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ
เอาละครับ มาถึงช่วงนี้ Seed Block of Film นะครับ มีข่าวล่าสุดจาก
ครับ
แวดวงภาพยนตร์จากฝั่งเกาหลีกันบ้างดีกว่า
อือหือ ครับ
กับเรื่องราวของนี่เลยสาวคนนี้ซูซูจี
โอ้
นะฮะแห่งวง
ย
Miss A นั่นเองที่นับได้ว่าเป็นปีทองของเธอนะฮะ
โอ้ <laughs> ครับ
ฮอตมากๆเมื่อภาพยนตร์นี้ครับ
อืม
รักแรกในความทรงจำ
ครับผมแน่นอนว่าเธอเป็นหนึ่งคนที่ผมชอบมากเลยนะฮะใน Miss A นะครับก็ภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอนะคือรักแรกในความทรงจำหรือว่า
อืม
Architecture หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งเธอร่วมแสดงได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามเลยทันทีที่เข้าฉายในประเทศเกาหลีนะฮะตั้งแต่เดือนมีนาคมก็สามารถทำรายได้เป็นอันดับหนึ่งนานติดต่อกันถึงสามสัปดาห์นะครับและยังคงครองโรงฉายจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะฮะ
ทำให้ซูจีเนี่ยนะฮะคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงหน้าใหม่
อือหือ
นะครับผมจากงานนี้เลยนะครับ พีคแซงอาร์ตอวอร์ดนะฮะในครั้งที่ สี่สิบแปด ที่กรุงโซลมาครองนะครับก็รอติดตามแล้วกันเขาว่าน่าจะเข้าในเดือนนี้แหละ
อืม ครับ
สำหรับบ้านเรา
อืม
ก็รอติดตามแล้วกันในช่วงนี้นะฮะสำหรับ Seed Block of Film นั่นเองครับ
เอาละฮะสำหรับช่วงนี้นะฮะต้องขอขอบคุณ Sunsilk Perfect Straight ด้วยนะครับ กับนวัตกรรม Straight เอ่อ Straight Talk ของ Sunsilk นะครับ Straight Lock สิไม่ใช่ Straight Lock Straight Lock ของ Sunsilk นะฮะที่ช่วยล็อกผมให้ตรงสวยเป็นธรรมชาตินะฮะ เรียกว่าเจ๋งมากเลย
ถูกต้องครับ ซื้อตอนนี้นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นบินไปทำผมกับช่างผมระดับโลกนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม
พร้อมนะครับ ตามรอยแพนเค้กนะครับเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
อือหือ
ห้า วัน สี่ คืน เพียงแค่ส่งชิ้นส่วนซันซิลนะครับ Perfect State นะครับ มาที่ตู้ปนห้าแปด ปนจภาษีเจริญนะฮะ วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นครับ
เรียกว่าผ่านไปแล้วนะครับถึง ยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกันนะฮะสำหรับกิจกรรม Seed Lady ที่ยังคงความสนุกสนานกันอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
ครับผมมาถึงครั้งนี้เบญจเพสพอดีเลย
อ่า
ครั้งที่ ยี่สิบห้า ครับแต่เขามีคำใบ้มาแล้วนะ
<laughs> ครับ อืมอืม
ผมอยากรู้จริงๆเลย เขาเขียนคำใบ้แรกมาว่า Big Match
อืม
เฮ้ยอะไรอะ
ช้างชนช้างหรือเปล่า
อะไร Big Match นี่
Big Match
ตีความได้หลายอย่างนะ
หลายอย่างนะ
Big ใหญ่
ใหญ่
อะไรจะใหญ่
อืม นั่นสิลองติดตามดู
หรือว่าจะเป็น ความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่
ความดัง ความอลังการ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ติดตามให้ดีแล้วกันทาง Seed Lady ของเรานะฮะ
นะฮะแล้วหรือว่าจะทายมาเล่นๆก็ได้นะครับ ลองส่งมาดูแล้วกันที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็มาลองดูแล้วกันว่า Seed Lady ครั้งที่ ยี่สิบห้า จะเป็นใครนะฮะ ที่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ของเรานั่นเองนะครับ ช่วงนี้ขอขอบคุณด้วยนะครับ สเปรย์ฉีดสิวหลัง Oxycare ครับ มาถึงช่วงนี้นะครับกับ Music Lexo Seed นะฮะแน่นอนว่าเป็นช่วงเวลาดีๆนะฮะที่จะเปิดโอกาสนะครับให้คนดนตรีไม่ว่าจะเป็นวงเดี่ยวหรือว่าค่ายเล็ก หรือว่าจะเป็นค่ายอิสระนะฮะมาโชว์ผลงานสุดเจ๋งของคุณกันนะฮะผ่านคลื่น Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ของเรานะครับและแน่นอนเองผมเองก็อยากจะเชิญชวนด้วยนะครับว่าใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองมีผลงานที่เรียกว่าสุดซี้ดแล้วนะครับแล้วก็อยากจะมาโชว์ไม่ว่าจะเป็นวงวงเดี่ยวที่บอกไปหรือว่าค่ายเล็กค่ายอิสระนะฮะก็สามารถส่งผลงานโปรไฟล์นะครับและที่สำคัญคือเบอร์ติดต่อกลับนะฮะเข้ามาได้เลยนะครับที่ seed radio เก้าเจ็ดห้า at gmail dot com นั่นเองนะครับส่วนตอนนี้นะฮะต้องบอกมีวงเจ๋งๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับพี่
ครับผม อ่ะ วันนี้เป็นวงที่ชื่อว่า Coffee Break นะฮะหนึ่งวงดนตรีที่เคยส่งซิงเกิลมาแนะนำกับชาว
อืม
Seed กันแล้ว วันนี้ส่งซิงเกิลใหม่มาฝากกันกับเพลงชื่อว่าขอบคุณเธอนะฮะเพลงที่แทนความรู้สึกของคนที่เคยอกหักในความรักนะครับ
อ่า อืม
จนแทบจะหมด ศรัทธาในรักกันเอง
โอ้โหเรียกว่าฟังแล้วรู้สึกเจ็บเลยนะแต่ก็ยังอยากจะขอบคุณอยู่นะครับเป็นคำเดียวที่อยากจะบอกเพื่อแทนความรู้สึกก็คือขอบคุณเธอนะครับขอบคุณและจุดๆเธอด้วยนะครับยังไงก็ลองไปฟังกันดูแล้วกันนะครับจาก Coffee Break นะครับและแน่นอนว่าชั่วโมงหน้ายังอยู่กับพวกเราสองคน ดี เจ เด แล้วก็ ดีเจอ้นนะครับแล้วก็ขอสองสายหน้าไมค์ด้วยนะฮะกับ Seed You List นั่นเอง
อืม โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นั่นเองครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจเด The Wild โหดดิบดุเถื่อน ไอ้ไอ้ควายช้าไม่ฟังแงงจริงใจเลย
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
อ่าขอต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับของพวกเราสองคนดีเจเดและก็ดีเจอ้นนั่นเองนะครับกับช่วงนี้เลย Seed You List นั่นเองนะครับ เออ เป็นช่วงที่ต้องบอกเป็นช่วงพิเศษนะใครอยากฟังเพลงอะไรโทรมาได้เลยนะฮะที่ศูนย์สอง สองสี่ห้า เจ็ดหนึ่งแปดสามนะครับมาลิขิตเพลงของคุณเลยนะครับ
ถูกต้อง มาลิขิต list เพลงของคุณและที่สำคัญเราอยากจะรู้เพลงในอดีตหรือเพลงในปัจจุบันของคุณด้วยมาหนึ่งสายสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อคุณ
ชื่อใหม่ค่ะ
คุณใหม่นะครับ
อืม
ค่ะ
คุณใหม่คุณใหม่ยังเรียนอยู่ปะครับ
เรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่ที่
อืม
รามคำแหงค่ะ
อ่า
รามคำแหงปีอะไรครับ
ขึ้นปีสองค่ะ
ขึ้นปีสองนะคณะอะไรจ๊ะ
ขึ้นปีสอง
มนุษยศาสตร์ค่ะ
มนุษยศาสตร์นะครับ
อืม
อ่ะมาวันนี้ขอเพลงไหนดี
ครับผม
ขอเพลง I Knew It ของ Beat ค่ะ
I knew it
I Knew It
ค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวเปิดให้นะครับ
ครับผมอ่ะอยากรู้หน่อยว่าช่วงนี้มีเพลงอะไรที่รู้สึกว่ากำลัง จี้ตวนใจบ้างฮะคุณใหม่
เพลงจี้โดนใจอะเหรอ
เออในกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนๆอะไรเนี่ย
<laughs>
ตอนนี้ก็ชอบฟังเพลงเก่าๆเพลงใหม่ๆปนกันมั่งอะไร
อ
อื
ื
ม
ม
ชอบเพลงสบตามากกว่า
สบตา ของใครเอ่ย
ของแอนเดียน่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าพอดี
อ๋อ
อ๋อโอ้โหอ่ะ
โอเคได้เดี๋ยวตอนนี้ฟัง I Knew It ไปก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ หนึ่งสายของเราครับ
มา สวัสดีครับ
หาโทรศัพท์อยู่ประมาณนั้น
ฮัลโหล
ฮัลโหลอ่า
<laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อคุณ
โอ๊ตค่ะ
โอ๊ต คุณโอ๊ตนะครับ
อ่า
คุณโอ๊ตนะครับ
ค่ะ
อ่า
ตอนนี้ยังศึกษาอยู่หรือเปล่าครับ
อะไรนะคะตอนนี้ติดอยู่
ยัง
คุณโอ๊ตเรียนที่ไหนครับ
ครับผม
มอทอค่ะมอทอ
มหาลัยธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ
มอ
ใช่แล้ว
โอ
อื้
ปีอะไรครับ
มอยู่เออ
ยังไม่มีอะไรค่ะตอนนี้ติดอยู่
ฮะ ไม่ ถามว่าเรียนอยู่ปีอะไรครับ
อ๋อ
<laughs>
ปีสอง
ปีสองอ่าเท่าเมื่อกี้เลย
ปีสองเหมือนกันเลย เหมือนสายที่แล้วเลยนะฮะ
วันนี้อยากฟังเพลง
อืม
เคโฟของมารูนไฟ
มารูน
ตอนนี้
อืม
ไฟ
กำลังฮิตมาก
อะไรนะ
เคโฟ ของมารูนไฟ
โอเคฟังยากมากเลยได้ยินว่า Payphone แหละของ
และดูอยู่
Maroon ไฟว์นะยังไงเดี๋ยวเปิดให้นะครับ
<laughs> ครับผม
ไม่แน่ใจว่าอยู่แถวไหนสัญญาณไม่มีเลย
น่าจะไกลอยู่นะฮะ
คุยยากมากอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดเพลงให้นะครับทั้งสองเพลงเลยนะครับยังไงชั่วโมงนี้มาลิขิต
เออ
list ของคุณเลยอยากฟังเพลงไหนส่งมา
อืม
สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า อยู่กับดีเจเดนและดีเจออนครับ
ครับ
เอาละครับนี่ก็คือเพลงนะครับจากจ๊ะจ๋านั่นเอง
อืม
นะครับบอกได้ไหมนะครับรวมไปถึง Paradise จากเบลนทิตาด้วยนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราขออีกสองสายนะฮะ
ซึ่ง แน่นอนครับที่ศูนย์สอง สองสี่ห้า เจ็ดหนึ่งแปดสามนะฮะหลังเบรกนะครับอยากฟังเพลงอะไรโทรมาคุยกันเลยนะครับ กลับมาช่วง Seed You List กันต่อนะครับ แน่นอนว่าเป็นช่วงที่อยากฟังเพลงอะไรนะฮะ ก็เรียกว่ามากำหนดด้วยตัวคุณเองเลยนะครับ ที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับ
ครับผม
ตอนนี้สองสายของเราพร้อมแล้วไปคุยเขาเลยดีกว่า
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับคุณตี
ครับผม
ครับผมอยากฟังเพลงอะไรเอ่ย
แสงสุดท้ายครับ
แสงสุดท้ายได้ข่าวเพิ่งเรียนจบด้วยนี่
ครับผม
เอออยากเข้าที่ไหนครับผม มี
อะไรนะครับ
อยากเข้าเรียนเกี่ยวกับอะไรที่ไหนบ้างครับ
เดี๋ยวดิคุณพูดนี่คือจบม หก ใช่ไหม
เออเพิ่งจบมหก
ครับผม
เออ
เออ
เรียนจบมันตีความไม่หลายแบบเพิ่งจบม
เอาเหรอ
หก มา
อ่าอ่า
อยากจะศึกษาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยไหนดีครับ
นั่นสิ
พี่ช่วยแนะนำหน่อยดิครับ
อืม
อยากเรียนอะไรอ่ะ
เออเออ
เอาเป็นวิ วิศวะครับ
วิศวะ
วิศวะ
ถามถูกคนมากฮะ
<laughs> เออเดี๋ยวขอ
ดีเจอ้นตอบได้ไหมฮะวิศวะที่ไหนดี
ผมขอต่อสายไปดีเจตะดีกว่า
ดีเจตะนะ
<laughs> เออวิศวะก็จริงๆก็พวกอ่าลาดกระบังอะไรพวกนี้ก็ดังนะ
อ่า ครับผม
ครับครับ
เออนะครับก็ยังไงก็ลองศึกษาดูแล้วกัน
แนะนำนะฮะ
นะครับ อืม
สองทุ่มโทรมาหาใหม่
อืม
หลังไมค์เดี๋ยวผมให้คุยกับดีเจตะ
นั่นสิ
อาจจะปรึกษาเรื่องวิศวะได้
เออนะฮะ
แต่ถ้าถามดีเจอ้นศึกษาต่อไหนดี
ครับ
ดีอ้นตอบได้เลยว่า
ว่า
ที่ไหนก็ได้
อืม
ที่
<laughs>
ที่พี่อ้นชอบไป
เออแหมอ่ะอ่ะอ่ะ
ผมเบื่อเสียงระเบิดแล้ว
ครับ
อ่ะคุณตีครับ
อืม
ครับผม
คุณตีแสงสุดท้ายนะเดี๋ยวเปิดให้
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะฮะดีเจอ้นอยากเรียนที่ไหนมากที่สุดฮะ
จริงๆเหรอครับ
ครับผม ตอนนี้คุณคุณเรียนอยู่ที่ไหนนะ
ที่ผม ผมเรียนที่อัสสัมชัญ
อัสสัมชัญ
จริงๆที่เรียนอยู่ทุกวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมค้นพบแล้วนะ
อื
โอเคละ
มอื
อืมทำไมครับ
ม ครับผมค้นพบแล้วนะค้นพบแล้ว
ค้นพบแล้วค้นพบแล้ว
ครับอีกหนึ่งสายมาเลยสวัสดีครับ
เออ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเออชื่ออะไรครับผม
เปิ้ลค่ะ
ชื่อเปิ้ลนะฮะ
คุณเปิ้ลนะครับ
อืมคุณเปิ้ล
คุณเปิ้ล
คุณเปิ้ลครับตอนนี้ยังเรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
ราชวินิตบางแก้ว
อืมยังเด็กอยู่เลย
ราชวินิตบางแก้ว
ยังเด็กอยู่เลย
อืมมอะไรครับ
มห้าค่ะ
มห้า
อืม
คิดไว้ยังว่าอยากจะศึกษาต่อที่ไหนดีตอนมหาวิทยาลัย
ยังเลยค่ะ
ยังเนอะอีกปีหนึ่งนะค่อยคิดเนอะ
อืม
ค่ะ
อ่ะโอเคงั้นวันนี้อยากฟังเพลง
สัมพันธ์ที่เจ็บของซิล
สัมผัสที่เจ็บของซิลนะ
ครับ
ค่ะ
โอเคได้ครับเดี๋ยวเปิดให้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือสองเพลงสองสายหน้าไมค์ของเราเองอย่าลืมครับสำหรับชั่วโมงนี้อยากฟังเพลงไหนลิขิตลิสต์ของคุณมาได้เลยทาง
ครับ
สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า ครับ
สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีแล้วนะฮะเรียกว่าหมดชั่วโมงของพวกเราสองคนแล้วดีเจเดย์แล้วก็ดีเจอ้นนั่นเองนะครับ
ถูกต้องนะครับยังไงก็กลับมาเจอกันได้ใหม่ครับกับเราสองคนทุกวันจันทร์และอังคารนะครับ
อืม ครับผม
บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นแบบนี้นั่นเองครับ
ครับผมขอขอบคุณทุกการติดตามเลยนะฮะทุก เอส เอ็ม เอส แล้วก็หน้าใหม่ที่ติดตามกันมาในวันนี้นะฮะวันนี้วันที่ห้ามิถุนายนวันนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกด้วยนะครับยังไงก็เรียกว่าช่วยดูแลสภาพแวดล้อมของโลกของเราด้วยละกันยังไงก็เป็นที่ที่เราทุกคนอยู่นะฮะ
เริ่มต้นจากการขจัดมลพิษข้างๆผมก่อนเลย
นั่นไง <laughs> อ่ะยังไงก็ขอลาไปก่อนละกันช่วงหน้าขอยกเวลาให้ดีเจคิวนะครับสามชั่วโมงเต็มเลย
ครับผม จัดไป
ครับผมวันนี้
ไงเดี๋ยวกลับมาเจอกับผมครับตอนสองทุ่ม
แน่นอน อ่าแล้วก็ดีเจตะด้วย
น่าจะมา
นะครับโอเค <laughs> น่าจะมานะโอเคยังไงก็เจอกันอาทิตย์หน้าเลยนะครับสำหรับผมเลยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ